ครับวันนี้ก็เดินเข้ามานะ มี เงียบๆหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าเงียบๆนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูก่อนนะฮะ ใบไม้ใบหญ้าเริ่มแห้งแล้วนะฮะ ก็ ลูกไทรก็ยังไม่ใช่ฤดูกาลนะฮะ ยังไม่ได้ใช่ฤดูกาลลูกไทรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาจุดซุ่มกันดีกว่านะ วันนี้ก็ มากับตัวนี้นะฮะ นี่นะ มากับหัวระเบิดเอ้ยนี่นะมากับหัวโดมลูก18 เกณฑ์นะครับผม ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ลูก18 เกณฑ์ของ สายแข็งนะ ลูกจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม กระโปรงหนาๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปจะล่ากันกับตัวนี้นะครับไปหาจุดซุ่มกัน กับตัวนี้นะ วันนี้ไปกับตัวนี้นะครับผมไปครับไป หาจุดซุ่มกันดีกว่านะครับ ไปครับ เราจะเดินหาจุดซุ่มกันตรงไหนดีนะ เดี๋ยวลองหากันก่อนนะครับ ต้นนี้ก็เป็น นกมาเกาะบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ มีหมาจรนะครับหมาจรเยอะนะครับถ้าเกิดทำแต้มไว้แล้วต้อง รีบเข้ามาเก็บเลยนะครับหมาจรเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปซุ่มกันดีกว่าไปครับไป ว่ากิ่งไม้บังนะ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะ น่าจะเรียบร้อยครับ ลืมป้อนลูกนะครับ น่าจะเรียบร้อยนะฮะ กิ่งไม้บังนะฮะ อยู่ตรงนี้นะ แต่กิ่งไม้บังมิดเลยนะครับ เสี่ยงไม่ได้เลยนะฮะ กิ่งไม้บังหมดเลย ขยับหน่อยนึงดิ ไปซะแล้ว พลาดเลยครับ โอ้ นัดนี้พลาดนะฮะ เรียบร้อยนะครับ
Oh my god!
ไปซะแล้ว เสียดายครับ เข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะครับ ต้นกระถินต้นนี้ เมื่อกี้พลาดไปไม่ทันนะ ครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้ตัวได้แต้มนะฮะ มีตัวมีแต้มนะ ทั้งแต้มเล็กแต้มใหญ่นะ <laughs> ปนเปกันไปนะครับ ก็ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะออกมาล่าหรือว่ามาซุ่มกับตัวไหนนะฮะ วันนี้ก็มากับหัวโดมนะฮะ ก็มีพลาดบ้าง หรือว่าก็มีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หัวโดมนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกมาล่ากับหัวโดมนะ ก็มีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ก็ถือว่ามีแต้มนะครับ วันนี้ จัดมา4แต้มนะครับ กับหัวโดมนะ ใครที่สนใจก็ทักไลน์นะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ